Yo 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 welcome to MSG ไม่ได้เข้าเกมมาตั้งนาน อยู่ดีๆ เกมก็อัปเดตเฉยเลย หลังจากผมเข้าไปเช็คว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามา ผมก็เจอกับสิ่งนี้ ว้าว ของใหม่ ผมได้อัดวิดีโอบางส่วนตอนที่ผมกำลังทดสอบระบบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นไอ้นี่ หรือไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ เพื่อให้พวกคุณรู้ว่าเวลาเล่นไอ้สามตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็เวลาเล่นมันเป็นยังไง ผมบอกเลยผมถนัดไอ้แบบนี้มากที่สุดละ โอ้โห นี่เหรอผู้ชำนาญการ มาต่อแบบที่สองเลย น่าจะเป็นแบบที่ผมเล่นได้ละมั้งที่อัปเดตมาเนี่ย มาต่อเลยแบบที่สามหึอะไรนะ ไจโรเหรอ พอพอพอกลับมาดูตัวอย่างคลิปดีกว่า นั่นนะครับตัวอย่างคลิปทั้งหมดที่ผมอัดมาของระบบการควบคุมรถทั้ง 3 แบบ ดูเหมือนว่าไอคนอัดนี่น่าจะได้ไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย หยอกนะครับหยอกหยอกคือจริงๆ แล้วผมแค่มาทดลองระบบการควบคุมรถแบบใหม่ ให้พวกคุณได้ดูเฉยๆ เพื่อให้เห็นว่าอันไหนเหมาะสำหรับพวกคุณ ไม่ว่าจะเป็นอันที่ 1 2 หรือ 3 ผมก็ทดลองให้พวกคุณได้เห็นแล้วว่าทั้ง 3 แบบนี้นั้นเป็นยังไง สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้พวกคุณเลือกอันที่เหมาะสมกับคุณได้นะอ้อเหลืออันนึง ปิดคลิปดีกว่า